สวัสดีครับ อยู่กับบุญรอดดั้มTeamนะครับ โอ้ยบุญรอดไม่ได้ถ่ายเจ้าเขียวมรกตมาหลายวันแล้ว ไม่ใช่จะเป็นอาทิตย์เลย อ่ะนี่ก็ถือว่าได้ย้ายเข้ามาอยู่ ใกล้กับบุญรอดแล้ววันนี้ได้มาถ่ายเจ้าเขียวมรกตให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ อ่ะ ช่างเขียวย้ายมานี่หลายวันยัง
3 วันนี้แหละครับ
3 วันนี้ มาจากหินลาดนะ
มาจากหินลาด
เอาแล้วหกล้อไปไหนหมดเนี่ย
ไปลงสาย8
สาย8โอ้โห จอดรอเลย
วันนั้นให้ผู้จัดการโทรให้ว่าไม่รู้ จะเปิดแม่ที่นี่
อ่ะ มาแล้วครับ หกล้อดำกีนคันนี้ เจ้าเกาะครับเจ้าเกาะยังขับให้เหมือนเดิม บ่อลูกนี้ก็คงจะไม่ใหญ่นะ ก็ประมาณไปถึงนู่นแหละนี่ กว้างก็เท่านี้แหละ โอ้ข้างล่างเป็นดินตับครับ ถ้าเขาเรียกกันก็ดินตับม้าครับแข็งแข็ง ถามช่างเขียวแล้วว่าเจาะเข้าไหม เข้าอยู่แต่เข้าแบบยากๆเหมือนกัน อ่ะได้แค่นี้ก็เอา อย่าไปทรมานรถเลยอย่าไปฝืน ได้ไม่คุ้มเสียอีกถ้าแข็งมากๆก็โอ้ยกว่าจะตักได้เปลืองน้ำมันรถก็จะช้ำมาอีกเอาเท่าที่ได้ก็พอแล้ว หลายวันแล้วนะครับไม่ได้มาดูเจ้าเขียวมรกต โอ้ นี่สงสัยเปลี่ยนท่อใหม่เสียงผิดปกติเห็นไหม ว่าแล้วเชียร์โอ้มีการเอาไม้ค้ำด้วย ค้ำรัดท่อเห็นไหม ดูดิตรงท่อไอเสียฮะ เข็มขัดรัดมันใหญ่ มันรัดไม่ได้ก็เลยเอาไม้หนุนเอารัดเอา ส่วนท่อเก่า อยู่หลังรถปิกอัพคันนี้ฮะของสตุงนู่นท่อเก่ามัน นี่เอาท่อใหม่มาใส่ ผมยังว่าเอ๊ะเสียงรถทำไมเสียงแปลกๆอ๋อเปลี่ยนท่อครับเปลี่ยนท่อ แหมใช้ไม้รัด เท่ไปอีกแบบหนึ่ง งานยังเหลืออีกเยอะนะครับ เจ้าเขียวมรกตนี่โอ้โหตอนนี้ทำงานไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลย บุญรอดยังมีหยุดมั่งทำมั่ง แต่ช่างแกเจ้าเขียวมรกตนี่ทำตลอดเลยโอ้โห งานที่ลงก็ว่ายังเหลืออีกเป็นร้อย อ่ะเจ้าแซกขุมเซอร์ก็มาแล้วเหมือนกัน ตาตุงไม่อยู่นะครับตาตุงไม่อยู่ไปธุระ ผู้จัดการมิมก็มาอยู่ไปธุระครับ งานนี้มีนายหน้าก็เลยไปไหนก็ได้สบายอยู่แล้วทั้งผู้จัดการ ทั้งตาตุง ปล่อยให้ ลูกน้องทำงานกันไม่มีปัญหาครับไปธุระกันได้อยู่เพราะว่างานนี้มีนายหน้า โอ้ดินตับเขาเรียกว่าดินตับม้าครับ แถวบ้านผมเรียกนะอยากแข็งแข็งนี่แหละ ขุดไม่ค่อยจะเข้า ก็เลยบอกว่าเอาความลึกได้แค่นี้แหละนี่ ลึกได้แค่นี้ก็อยู่ประมาณ2 เมตรกว่านะ2 เมตรกว่าได้อยู่ ดูดิว่าใส่เยอะเหมือนเดิมไหมโอ้ใส่เหมือนเดิมครับ ยังคงใส่เหมือนเดิม ดูดิเวลากดลงไปเจอดินยังแข็งนี่แท็กลอยเลยนะ โอ้โหช่างเขียว นี่งานเหมาหรืองานเป็นเที่ยวเนี่ย ดูใส่ดิโอ้ ยังไม่พออีก โอ้โหใส่ดูนะ ใส่จนล้นข้างแล้ว อ้าวเต็มสักที ไอ้ทางอ่ะไม่ต้องพูดถึง วิ่งมา3 วันแล้วคงสบายแล้วทาง คงจะไม่หนืดเท่าไหร่ฮะ บรรดา6 ล้อนี่ก็ยังคงเหมือนเดิมครับ วิ่ง4 คันครับ4 คัน นี่เจ้าเหลืองอาลามาแล้วน้องมิ่งก็ตามมาไกลๆนู่น โอ้มีบ่อข้างๆด้วย ขุดบ่อนี้เสร็จจะไม่ได้เปิดน้ำหาปลากันเลยเนี่ย นี่ฮะ น่าจะมีนะปลาเนี่ยเดี๋ยวถ้าขุดเสร็จแน่ขุดเสร็จแล้วปล่อยน้ำลงแน่ ทีนี้ละหาปลาได้ปลากินกันอีก โอ้โหเป็นอาทิตย์ ไม่ได้มาถ่ายเจ้าเขียวมรกตตั้งแต่ย้ายไปไกลๆนู่นนี่กลับเข้ามาอยู่ใกล้ๆบุญรอดแล้ว เลยมีโอกาสมาถ่ายให้เพื่อนดู ยังคงเหมือนเดิม สภาพรถนี่ก็ทำงานโอ้โหคล่องแล้วสบายแล้ว เปลี่ยนแต่ท่อใหม่แค่แหละ ใช้ไม้หนุนเอารัดเอา บ่อก็ขยะแค่นี้นะครับ เนี่ยช่างเขียวปั้นคูไว้เรียบร้อยแล้ว เนี่ยยาวไปก็ถึงหน้าเจ้ารถเหลืองสีอลามาแหละ ก็คงแค่นั้นแหละโอ้ แค่นี้ก็ดินก็เป็นร้อยแล้ว อ่ะน้องมิ่งก็เข้ามาแล้วครับ เนี่ยทีมงาน ดัมคีนวิ่งกัน4 คันนี่แหละครับ6 ล้อ ไปเรื่อยๆเอาครับ ทำไม่ได้หยุดเหมือนกัน นี่รอยเปิดหน้าดินไปแล้วนะ หน้าดินแทบนี่จะมองไม่เห็นเลยใช่ไหม หน้าดินนี่แค่โปะบางๆเอง ลงไปก็เป็นดินดาแล้ว มาจอดรอกันเต็มนะฮะ โอ้ใส่อย่างนี้งานถึงได้มีตลอด ใส่เยอะขนาดนี้ ดูดิ ไล่ไปเลย ไม่ได้ใส่หน้าใส่ท้ายแล้วค่อยๆไล่ข้างหลังเต็มไปแล้วไปใส่ข้างหน้าพร้อม ใส่ข้างหลังเต็มปุ๊บไปข้างหน้าพร้อมเลยนะ โอ้คันหนึ่งก็ตกหลายนาทีเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าจะดูครบ4 คันนี่ก็ตก10 กว่านาที วิ่งออกจากนี่ไปขึ้น ปากทางนี่ก็อยู่ประมาณ300 เมตรได้นะ อยู่ประมาณ300 เมตรครับแล้วไปขึ้นถนนใหญ่ ทีนี้ก็โหลาดยางตลอดเลยสบายเลย ดูดิดูดิแข็งไม่แข็ง เอาแค่นี้แหละพออย่าไปเอาลึกเลยทรมานรถ อ่ะเต็มแล้วครับเต็มแล้ว ออกไปแล้วฮะเจ้าแซกผมเซอร์ ถอยมาแล้วครับถอยมาแล้ว เจ้าเหลืองอลามเรา เอาแค่4 คันก็พอครับไปเรื่อยๆ มันก็ดีอย่างนึงครับ ทำไปเรื่อยๆงานก็ไปเรื่อยแต่มันจะทันเขาเปล่าก็แหละถ้าเวลามีงานเยอะๆนี่จะทันเขาหรือเปล่ารถ4 คันนี่ หรือว่าจะหาแบบนี้ไปเรื่อยๆเอา อ่ะนี่ก็เป็นอีกคลิปนึงครับที่บุญรอดพามาดูเจ้าเขียวมรกต ไม่ได้พามาดูนานแล้ววันนี้ก็เริ่มเข้ามาทำงานใกล้ๆกับ ทีมงานบุญรอดแล้วครับเข้ามาละแวกอยู่หมู่บ้านนี้แล้วอำเภอนี้แล้วครับ รอบที่แล้วไปไกลเลยไม่ได้ไปหา อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้บุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน ฝากติดตามด้วยนะครับบุญรอดดั้มTeamครับ สำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ